สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เล็กสตอรี่หรือว่าถ้าเป็นเพจก็จะเป็นเพจแม่เล็กชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เปิดช่องใหม่ มาเปิดช่อง YouTube ยังบ่เป็นนะคะกำลังหัดทำก็เลยเข้ามาทักทายฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะคะเผื่อว่าแม่เล็กจะมีอะไรดีๆ มาแนะนำทุกคนนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางเรื่อง หรือว่าจะมีคลิปตลกตลกหรือว่าจะมีสาระมั่งนะคะ มาลงในเขาเรียกอะไรวะ YouTube YouTube เอิ่นพันถือ เพราะว่ายังไม่เคยทำกำลังทำครั้งแรกนะคะ ตัวนี้เป็นช่อง YouTube เนาะก็ยังเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาอัดคลิปอัดวิดีโอช่อง YouTube ซึ่งยังไม่มีคลิปที่แบบมีเนื้อหาสาระ หรือว่าอาจจะน่าดูน่าชมเท่าไหร่นะคะ ก็ฝากช่วยกดติดตามนะคะ กดถูกใจกดติดตามให้อเล็กสตอรี่ด้วยนะคะ หรือว่าแม่เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแวะเข้ามาทักทายแนะนำฝากเนื้อฝากตัวจ้า